เป็นคดีใหญ่เหลือเกินค่ะกับสจ.โต้งนะคะถึงวันนี้เองทุกสิ่งทุกอย่างยังต้องดูก่อนเลยค่ะว่าหลักฐานคือยังไงนะเพราะว่าสำนักข่าวทุกสำนักข่าวก็จะพยายามจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแบบนี้เอาจริงพี่อ้อยนั่งดูสองสามสำนักข่าวอ่ะมันมีบางอันคล้ายแต่บางอันดูเหมือนกับเอ้าคนละแบบเลยนี่นา
คือแต่ละสำนักก็พยายามนำเสนอแต่ละมุมที่มันแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการเมืองอะนะฮะ
ค่ะ
ก็มีเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องของบันดาลโทสะเป็นความขัดแย้งระหว่างบุคคล
ใช่ ค่ะนะคะล่าสุดเลยค่ะพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีค่ะซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาออกมาบอกถึงความคืบหน้าล่าสุดเพราะว่าคดีใหญ่ขนาดเนี้ยทุกคนกำลังดูอยู่ว่าตกลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะจากการที่สจ.โต้งถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านพักของนายสุนทรหรือว่าโกธรที่เราได้ยินชื่อกันอยู่เนี่ยแหละนายกอบจ.ปราจีนตอนนี้มีความคืบหน้านะคะทางตำรวจออกมาบอกนะบางประเด็นมีความชัดเจนคือต้องอยู่ในระหว่างการเรียกผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำให้ตรงประเด็นแต่จริงๆแล้วทางตำรวจบอกว่าไม่ใช่การบันดาลโทสะนะคะ
อืม
คราวนี้ถ้าไม่ใช่การบันดาลโทสะแปลว่าที่สุดแล้วเรื่องนี้เป็นการวางแผนหรอที่สุดแล้วตรงนี้มีการจัดฉากหรือเปล่าและมีใครที่อยู่ร่วมในกระบวนการบ้างแต่น้องปรินเห็นภาพไหมคะเพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบมันก็โหดร้ายและอุกอาจ
ใช่ใช่ใช่คือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการรายงานข่าวว่าการยิงเนี่ยไม่ใช่เป็นการจัดฉาก
ค่ะ อืม
แต่เป็นความขัดแย้งระหว่างสจ.โต้ง
ค่ะ
กับลูกน้องของโกธร
ใช่
ซึ่งเดินสวนกันบนบันไดนี่แหละอ่าแล้วทีนี้สจ.โต้งเนี่ยก็ไปตบหัวลูกน้องโกธร
อ่า ค่ะ
ทางฝั่งของลูกน้องโกธรเองก็เลยชักปืนขึ้นมายิง
ค่ะ
อ่ะอันนั้นคือรายงานแรกที่เราได้รับทราบกันมา
แล้วเออใช่ใช่
แต่พอหลังๆมาเนี่ยก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่าโกธรเองก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัย
ค่ะ อ่าใช่แล้ว
ทีนี้ประเด็นมันก็เลยตีออกเป็นสองส่วนว่าเกิดจากบันดาลโทสะหรือว่าปัญหาการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้ตำรวจออกมารายงานล่าสุดแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ใช่การบันดาลโทสะนะบันดาลโทสะอะไรคะยี่สิบสองนัดเลยนะคือมันต้องโกรธขนาดไหนแล้วแล้วบังเอิญเขาบอกว่าวิถีของปืนนะคะมันจะไม่ใช่วิถีของปืนคือมันมีมันยิงปืนตั้งแต่หนึ่งเป็นปืนลูกซองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือโดนไม่กี่นัดก็เสียชีวิตแล้วอะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนเดินมาแล้วจ่อ
ยิงจ่อยิง
ยิงอีก นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องดูความคืบหน้าต่อไปบางคนก็ไปมองว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าทางทางโกธรเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทางปราจีนบุรีเหมือนกัน
เขาเรียกว่าบ้านใหญ่ปราจีน
บ้านใหญ่ปราจีนนะคะแล้วก็เป็นบ้านใหญ่ปราจีนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องจากพรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ในขณะที่ทางสจ.โต้งอยากให้สจ.จอยคือภรรยานะคะออกมาเป็นคือมาเลือกตั้งเหมือนกันแต่บังเอิญว่าเป็นทางพรรคเพื่อไทย นะคะและตอนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมีการสัมภาษณ์สจจอยจะเรียกว่าสจจอยอ่าเรียกว่าภรรยาของสจโต้งแล้วกันนะคะว่าเฮ้ยจะลงเลือกตั้งไหมซึ่งทางคุณจอยเองก็จะบอกว่าคือถ้าเกิดเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยไม่เอาดีกว่า
ถอย
ถอยไม่เอาดีกว่าไม่อยากเข้าไปอยู่ในวังวนแบบนี้แต่ปรากฏว่าล่าสุดแล้วนะคะตอนนี้สจจอยตั้งใจจะลงเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทยนะคะเพราะเหตุผลอันหนึ่งคืออยากสานฝันสามีที่จากไปแล้ว
ใช่ครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นงาน
นะ ค่ะ
สวดพระอภิธรรมศพของสจโต้งนะครับก็มีการรายงานข่าวก็หลายสื่อก็จับจ้องเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณชินวัตร
ค่ะ ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปร่วมงานศพเมื่อวานนี้ด้วยแต่ปรากฏว่าคุณทักษิณบอกว่าติดภารกิจ
ใช่ อุ้ยเขาติดป้ายต้อนรับใหญ่มาก
ใช่
ติดป้ายเพื่อการต้อนรับคุณทักษิณชินวัตรเลย
เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นฉากแค่คุณร้อยเอกธรรมนัส
ค่ะ
ไปร่วมงานศพนะครับแล้วก็ทีนี้มีการสอบถามสจจอยหลังจากที่พี่อ้อยบอกว่าสจจอยก็ตัดสินใจ
จ้ะ ค่ะ ใช่
ลงสนามสู้ศึกเลือกตั้งอบจปราจีนบุรีนะครับก็มีการสอบถามเรื่องของความปลอดภัยว่าสจจอยเองเนี่ยมีความกังวลใจหรือเปล่าในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สจจอยก็บอกว่ายอมรับว่าลึกๆเนี่ยก็กลัวแต่ก็มั่นใจว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายและเชื่อว่าความยุติธรรมยังต้องมี
อืม ค่ะ
โดยระหว่างที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยสจจอยก็มีการมองหน้าคุณธรรมนัสเป็นระยะระยะด้วยนะครับ
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะลงชิงตำแหน่งนายกอบจปราจีนบุรีด้วยในนามพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยต้องจับตาว่าในที่สุดแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้เปลี่ยนมือจากบ้านใหญ่ปราจีนพรรคภูมิใจไทยมาเป็นพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าโดยสจจอย นะคะอ่ะก็ต้องดูความคืบหน้าต่อไปซึ่งแน่นอนค่ะอย่างเมื่อวานนี้ที่เล่าให้ฟังว่ามีการติดป้ายนะคะเพื่อการต้อนรับคุณทักษิณชินวัตรด้วยและก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีแผ่วจริงๆนะคะมันจะมีข่าวต่อเนื่องกันมานะคะคือล่าสุดเลยค่ะทางนายกของมาเลเซีย อันวาร์อิบราฮิมค่ะประกาศว่า ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนี่แหละจะทำงานร่วมกันเป็นที่ปรึกษาของสมาชิกอาเซียนคนอื่นๆแสดงว่าที่ปรึกษาของนายกมาเลเซียไม่ได้มีคุณทักษิณคนเดียวแต่ว่ายังมีอีกหลายๆประเทศด้วยแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทุกคนก็จะบอกว่าเอ๊ะตกลงยังไงนะเอ๊ะตกลงเราเข้าไปคุยกับทางมาเลเซียเป็นยังไงนะที่เป็นที่ปรึกษาแล้วที่ปรึกษาทำหน้าที่อะไรขนาดไหนเพราะจริงๆวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าบ้านเรา เวลาที่คุณทักษิณขยับตัว มักจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจับตามองเสมอ
ใช่
ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
Green Morning Show.